เอ้ย
คน
สวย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 พี่น้องเอ้ย
ขาดู
อุ้ย สวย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  มึงขาเป็นพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มื่อนี้จะไปหาเห็ดอีกแล้ว
เอาสวัสดีครับแล้ว
อะไรครับ
เจสันจะไปหาเห็ดอีกแล้วครับ
เด็กสนใจไปไปกัน
<laughs> ภาษาไทยมันละคำ
หลาน คุณนะผู้แม่ผู้ลูกอะแล่นละพี่น้อง นี่
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
เขาไปหามึงเจ็ดแต่เขาพนะพี่น้องเลย ข้างหน้านี่แหละ คุณนะ คุณนะคุณนะคุณนะเฮ้ย คักเนาะ มาหน่อยก็เลย มึงดูพี่น้องเออมึงบรรยากาศดูพี่น้อง <laughs> มืดครึ้ม
นั่นมันเห็ดอย่างนั้นลูกเดียวน่ะ
เอียง
นั่นนะที่แบบ
เห็ดมันปูเหรอพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยเห็ดมันปู อยู่ใต้โคนไม้พี่น้อง คุณนะ สวยๆนี่ดอกน้อยดอกหนึง นี่เริ่มแห้งละ พูดถึงเจสันน้อย ได้
Jag hittar.
ดอกน้อยๆพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่นี่ดอกใหญ่
Jag hittar.
สวยสวยสวยโอ้ย โอ้ยมันไต่ฟอเอาเจาะไอ้แตะพี่น้อง
ว้าว นี่เด็กวัด
Ooh.
ฮะ
Oh.
คุณนะ ได้แล้วพี่น้อง
นี่เด็ก
Vad är den?
แต่อันมันขาหน่อยว่ะพี่น้อง เลย
Vad är den, babba?
อ๋อให้พี่อดดู เอาไป
เออ
นะจุ่มคุณนะ
Huh?
แต่ขาหน่อยอ่ะ
Okej.
พูดนะพี่น้อง จุ่มน้อย
Oh, Am I nine?
ๆสวยๆมากลุ่มน้อยๆพี่น้อง ตรงนี้ นี่ สวยๆนี่ขางามด้วยนี่ต้นนี้ก็ได้
นี่
ดอกเนี่ย เออสอง ไป อืมงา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 มไม่ดีขอบคุณครับไป ได้เอาไหม ทอดเด่น เออ <laughs> บี บีหักมันออกกับพี่น้อง นี่อ่ะ ใส่ใส่ใส่
แล้วบอกพี่ว่าเจ็บแล้ว
โอ้เพีย เก็บเลยเก็บเลย อืมพี่น้องเอ้ยมึงดู กุมมา
เอาไพ่ไปจ่อติด
สวยอีหลี
เป็นมาไพ่ไกลโพด
นี่ สวยสวยสวย
เห็ดหนังไก่
กระแซบเพื่อกันพี่น้องในทางใกล้นะ
กรุบกรุบ
เอ้ย เอ้ยเห็นดิเด้ โอ
เก็บเก็บเห็ดค้รับ
ย อืมเก็บเลยปะนะพี่น้องเอ้ย
เอาเก็บใส่เลยลูกเก็บใส่เลยเอาเก็บใส่
Oh!
เอาเก็บเลยลูก
สวยๆทั้งนั้น
สวยไหมเจสันสวยไหมลูก
Ah, ja,
เอาพูดไทยด้วยสิครับ
ja, ครับ
มาเด้อมาเด้อมาเก็บน้ำกันพี่น้อง
นะ
มาเด้อมาเด้อ
Bata bata.
มาเห็ดมาเก็บเห็ดด้วยกันครับ
พอกระเทินนะพี่น้องมองนี้ แต่ขายาวงามดีพี่น้อง คุณนะ สวยสวยสวย นี่หน่อยอยู่ อากาศมันนี่ก็หนาวพี่น้อง เห็นเด็กพี่น้องเอ้ยดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆมันเกิดมันมาเกิดหน่อยๆดอกพี่น้องนะ เห็นบ่ สวยๆ คุณนะเจสัน ใหญ่ไหมไอเดสตู
Ja,
เออ
det finns ett där.
เอาเอ็นทินได้อะโอเคไป
Mamma!
เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยฝูง นี่น้อยมัน แต่ขาเหงา เงางามดีพี่น้องเอ้ยกินได้กรุบๆพละ มาเจสัน เก็บเลยเจสันน้อย ขึ้นนะพี่น้อง ได้สองดอกสามดอกมองนี้ อึบ ไปคุณนะโอ้ยงามงามงาม เก็บไปพี่น้องมึงดู เนี่ยแต่มันอยู่เกิดต้นต้นมอดอะพี่น้องหลังมันเป็นต้นมอดน่ะ ขามสีเงาใหญ่คักขนาดพี่น้องมึงดู สวย คุณนะคุณนะพ่อแม่เห็นได้ยังไปไปก็โคที่ตามมามา พ่อแม่เห็นเห็นฝูงเห็ดแล้วมั้งทรงไง
กันเด้อค่ะเด้อ
Mm.
มาเด้อค่ะเด้อ
คุณนะ เอ้ย
ครับ เอาเก็บซอยมาม่าหน่อย
Mama?
เก็บซอยแม่มา
โอ้ยสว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 ย
เอาเอาใกล้ๆลูกใกล้ๆมันค่อยงาม
เออนั่นน่ะนี่ดีนะพูดพูดนะพูดลูกตา มึงมือของผู้ลูกนะพูดนะ
<laughs>
เอ้ยเอาแต่หัวนะผู้ลูกกับมึงทรงอ่ะ
เอาเก็บ นี่นี่มีแต่บันไม่ใหญ่เบลอเธอ คนน่ะ
โอ้ยสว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 ยป๊าดสวยสวยสวย
โอ้ย
พูดนะพูดแม่ มึงดอกมันดูพี่น้องเอ้ยมึงข้างหลังนะ
บอกมันงามให้งามค่ะ
เนี่ยมึงเสียงาม
เด้อมาแป๊บ
<laughs>
ได้แกงแล้วเด้อบัดนี้
โอ้พุ่นนะพี่น้องเอ้ยมึงมึงมึง
นี่
พุ่นนะ
เออมาให้เพิ่นเบิ่งใกล้ๆนี่เห็นว่านี่ อ่ะยกขึ้น
เอ้ย
พุ่น
สวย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 พี่น้องเอ้ย
มองขาดู
สวยสวย
นี่
นะนะ
อุ้ย
เอาดอกหนึ่งนะ
อ๋อ
เออ นั่นละ
นี่
อ่าไปพี่น้องเอ้ยมึงดู
ตัว
สวยสวยสวย
มาเด้อครับเด้อ มาเด้อเก็บเห็ดนำกันหั่นตัว เอา
ใส่โอ้
เอา มาเด้อครับเด้อ
เห็นนะ โอ้ขายาวว่ะ
เดี๋ยว
โอ้ย
เอา เอา
Oj.
น่ะพี่น้องงามงามงาม
What's it?
รอ
ฮะ
นี่งาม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 พี่น้องเอ้ย คุณนะพี่น้องเอาไปมาได้ ได้ดอกง่ายๆแหละพี่น้องเอ้ยตอนแรกก็ได้ดอกน้อยๆเอาไปมาดอกง่ายๆอย่างเดียวเลยพวกมึง
นี่ไงเห็ด Chanterelle เร็ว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 เดี๋ยวเดี๋ยวให้มาดูก่อน
โอ้ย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 
ให้พี่อ้นมาดู
พี่น้องเอ้ยมึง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  คุณนะเห็ดมันปูพี่น้อง
ดอก
โอ้ย
เอาไปไกลนะ
อุ้ย
Oh.
อ่ะใส่ตะกร้า เออ เห็ดหนังแกะเหรอหรือว่าเห็ดหนังหนังไก่ได้พี่น้องเอ้ย เห็ดหนังไก่หรือเห็ดหนังแกะเนี่ยพี่น้อง ฮะ เห็ดหนังไก่เออ งามงามพี่น้องเอ้ย ใหญ่ๆได้ดอกหนึ่งแล้วดอกไก่ เห็นดอกใหญ่ตี ว้าว ดูติ๊กด้วย
Mm, där.
ดอกใหญ่
Det jag hittar.
ใสใส
เดินไม่ใช่ดอกนี้
Kan du ta mamma?
คุณดอกดอกยาว
โอ
ดูเบิ่งดอก้ขาเด้อ
ยพี่น้องเอ้ย มึงดู
Mm.
สวยๆนี่ คุณนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย
Och där!
อุ้ย
ใหญ่ค่ะคุณนะพี่นะ มึงทรงก็สิใหญ่ขาใหญ่พี่น้องโอ้ย มึงดู
Jag hittar!
อุ้ย
Jag hittar nu!
คุณนะพี่น้อง
เห็นบ่ เห็นไหม
คุณนะ
Äh, Piat?
ฮะ
Jag ska ta den där.
หืมเอาเอาเลยลูกเอาเลย
โอ้ยโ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 ย
นะ
ขาใหญ่คุณดูพี่น้องเอ้ย
เก็บไปเก็บมา
นึกว่าเสียว่าได้แล้ว
Buka.
เก็บไปเก็บมาเริ่มได้แล้วพี่น้องเอ้ย ดอกงามๆทั้งนั้นเลยพี่น้องมึงดูมาเกิดอย่างหม่องเทิงภูเนี่ยพี่น้องมึงดู เนี่ยมันเกิดเทิงภูเนี่ย <laughs> คุณนะ คุณนะแม่ลูกอะ
Där.
เอ้ย แค่ดีฝนเริ่มลิ้นแล้วพี่น้อง
Där. Hej!
เอาซ้ำนี้ก่อนบ่แม่เอ้ยฝนเริ่มลิ้นแล้ว
Go.
เดี๋ยวเจสันมันสิไข่ก่อนเด้ นั่นแหละพี่น้องเอ้ยซ้ำนี้แหละพี่น้อง
โอเคบ๊ายบายแล้ว
นี่
ไปก่อนนะคร
Bye
ไปัแล้วไป
บบ๊ายบ
bye.
แล้วไปแล้วมึง
าย
เนี่ยมึงมึงมึงเห็ดแต่พี่น้อง เนี่ยได้เครื่องตะกร้าน้อย
ค่ะ
นี่ ไม่ได้เห็นไม่ได้ดอกงามๆพี่น้องเอ้ยขาใหญ่ขา
อืม
ขายาวพุ่นนะพี่น้องอวบๆเลย <laughs> ไปไปพี่น้องกลับบ้านแล้วเนี่ยมืดแล้ว คุณนะสวยๆ เนี่ยพ่อแม่ตัดขา มาใส่อ่างไว้แล้วก็ล้างทีเดียวเลยพี่น้อง เฮ้ยคักเนาะ ล้างทีละดอกทีละดอกล้างเสร็จเขาก็เฮ็ดกับข้าวเลยพี่น้อง นี่ ได้จานใหญ่เนื้อพอแล้วพี่น้อง